อ่าโอเคค่ะเมื่อวานเห็นอัพรูป
ค่ะ
อ่า
คู่ happy
ใช่เมื่อวานวันเกิดพี่เจษค่ะก็เลยก็เลยอัพรูปหนูยังไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะแต่ว่าก็เห็นหลังจากนั้นประมาณสิบนาทีใช่ไหมคะก็ก็มีข่าวละ
วันเกิด อืม
เออ
<laughs> ลงกบเกลื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราเรายังไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะ
อืม
นอกจาก happy birthday แล้วยังสามปี
อืม
anniversary ด้วยใช่ไหม
ด้วยค่ะก็ก็วันเดียวกันเลย
เป็นยังไงบ้างครับเมื่อวานบรรยากาศเมื่อวานความหวาน
เออ เมื่อวานหนูทำงานนะคะตอนเช้าก็ไปทำบุญที่บ้านพี่เจษค่ะแล้วก็แล้วก็ตอนช่วงบ่ายหนูก็ไปทำงานแล้วก็ตอนเย็นก็เอาของขวัญมาให้ค่ะ
อืม
ของ
แค่
ให้อะไรพี่เขาครับ
ขวัญ
ให้อะไรคะ
ปีนี้
ให้อะไรเล็กๆน้อยๆอะค่ะไม่ได้ไม่รู้จะซื้ออะไรให้จริงๆอะค่ะก็เลยแบบ
เป็นของใช้หรือว่า
ผ่านซื้อ <laughs> ของใช้ค่ะ
สิ่งของที่เขาอยากได้หรือว่าเรา
อืม
เขาอยากได้อยู่แล้ว
ให้เองหรือยังไง
คือเหมือนก็ก็อยากให้ใช้อะค่ะเพราะว่าเขาใช้เครื่องใหญ่อยู่เราก็เลยซื้อเครื่องเล็กให้
มือถือ
อย่างนี้นะคะโทรศัพท์
หมวกกันน็อก
ไม่ไม่ใช่ค่ะว่าหาไม่ทัน
เดาไหม
ค่ะ
เกี่ยวกับรถหรือเปล่าเอ่ย
จะเดาทำไมงง
มันเป็นยี่ห้อเนาะ
อ๋อมันเป็นเขาพูดไม่ได้
อ๋อ
เออ
อ่ะไม่เป็นไรอ่ะเมื่อกี้เห็นบอกว่ามันพอข่าวลงเรารู้สึกยังไงคะที่บอกว่ากบลงรูปกบเกลื่อนอย่างนู้น
อ่า
คือเราก็รู้อยู่แล้วว่าค่ะว่าเราไม่ได้คิดอะไรก็ตลกพอเห็นข่าวแล้วก็แบบเออหัวเราะเพราะเราก็บอกแล้วว่ามันไม่ได้มีอะไรเราไม่ได้
อืม
ทะเลาะกันมันไม่ได้เลิกกันอะไรอย่างนั้นนะคะเออก็ก็เลยลงรูปหนูก็ลงรูปกับทุกคนอยู่แล้วถ้าวันไหนวันเกิดใครอะไรอย่างเงี้ยก็ลงอยู่แล้วค่ะ
หมอไปสยบข่าวอะไรอย่างเงี้ยสยบข่าว
เออ
ไม่ค่ะไม่ต้องไม่ต้องสยบอะค่ะ
มีปัญหากันสยบไหมครับ
จริงๆนะตอนนี้พูดคุยยังไงบ้างคะรวมถึงกับพี่จ๋าด้วยกับครอบครัวด้วยอะ
ก็ก็ได้คุยกันบ้างค่ะเพราะว่ามันก็มันก็กระทบกระเทือนถึงหลายหลายคนนะคะเราก็เข้าไปขอโทษ
อืม
ค่ะ
แล้วก็แบบเออเราไม่ได้ตั้งใจ
ค่ะ
ที่จะแบบเขียนกันอย่างนี้แต่ว่าเขียนกันเล่นๆจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันก็ก็ผ่านไปแล้วค่ะ
ค่ะ พี่จ๋าว่ายังไงบ้างมีปลอบใจมีถามอะไรไหมคะ
เขาก็บอกสู้ๆละกันเพราะว่าเราไม่ไม่เคยเป็นข่าวที่แบบว่าอะไรขนาดนี้มาก่อนนะแล้วก็ไม่เคยคิดด้วยว่ามันจะเกิดขึ้นกับเรา มันก็เป็นบทเรียนเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องระวังตัวให้มากกว่านี้
กับตัวพี่เจษ
เคลียร์เรียบร้อยหรือยังคะ เคลียร์แล้วค่ะเคลียร์เคลียร์ตั้งนานแล้วค่ะ
หายโกรธหรือยังเจ๊หายโกรธยังคะ
หายโกรธหรือยัง
เขาไม่ได้โกรธอะค่ะแต่เขาแค่แบบตั้งคำถามเป็นเรื่องธรรมดา
อืม
ตั้ง
แต่เราก็ตอบ
ถามอะไร
ตั้งคำถามไว้
ถามอะไรบ้าง
<laughs> ก็อย่างที่บอกอะค่ะว่าเขาก็ถามว่าแบบเออเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าพอพอเขาเห็นข่าวมันก็แบบมันก็ มีสิทธิ์ที่คนจะคิดได้ไม่ใช่แค่พี่เจษแต่หลายๆคนก็อาจจะเข้าใจผิด
ตอนที่เขาถาม ตอนที่เขาถามเราเนี่ยเขาแบบว่ามีสีหน้าตกใจอะไรไหมคะ
ไม่ค่ะเพราะเราก็บริสุทธิ์ใจอยู่แล้วค่ะ
แต่เราก็ตอบได้ทุกคำถามของพี่เจษใช่ไหมคะ
อืม
ตอบได้หมดค่ะ
เรียกว่าตอนนี้กลับไปเหมือนเดิมไหมเหมือนเดิมไหมตอนนี้
ตอน
เหมือนเดิมแล้วค่ะทุกอย่างโอเค
มันดีขึ้นไหมคะคิมความสัมพันธ์
ก็ เหมือนเดิม เหมือนเดิมค่ะ
มันต้องระวังมากขึ้นไหมในการที่จะคุยกับ
ใช่ค่ะเราต้องระวังตัวมากขึ้นเพราะว่าเราก็อยู่ในที่แจ้งด้วยเนาะอะไรๆก็เกิดขึ้นได้จริงๆเลยอะค่ะตอนนี้ก็ก็พยายามไม่ว่าจะคุยกับใครกับพี่สาวเราเองอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังต้องระวังเลยเพราะเราไม่รู้ว่าเขาจะวางโทรศัพท์ไว้ที่ไหนอะไรยังไงมันมันง่ายมากอะค่ะ
แล้วเมื่อวานครบรอบสามปีแล้วพี่เจได้ให้อะไรไหมคบกันสามปีเลย
ใครอ่ะ
เป็นวันเกิดด้วยครบรอบสามปีด้วยใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะเพราะเขาก็มีเรื่องเครียดอะไรของเขาอยู่อะค่ะแต่ว่าก็ก็ได้ทำบุญด้วยกันแค่นั้น
มีการ์ดมีอะไรคำพูดหวานๆอะไรร่วมกันไหมคะ
ไม่มีอะค่ะ
แต่ไม่ได้สวีทหวานอะไรกันหรอสามปี
ไม่มี ไม่มีอะค่ะไม่มี
จะมีไปย้อนหลังไหมคะ
เดี๋ยวอาจจะว่ากันอีกทีนึงแต่ว่าตอนนี้ยัง
ดูไว้ที่ไหนบ้างถ้าเกิดมีเวลา
ค่ะ ค่ะยังไม่รู้ทำงานทุกวันเลยค่ะ
ตอนที่เราให้ของเขาเขาแบบเซอร์ไพรส์ ช็อตเซอร์ไพรส์นะแบบ
เอา
อืมเขาก็เซอร์ไพรส์ค่ะแต่เขาก็ต้องรู้อยู่แล้วล่ะค่ะเพราะว่าเราก็ กลับดึกเหมือนกันนะคะกว่าจะไปถึงบ้านพี่เจ
ก็ไปหา
ใช่ค่ะเขาก็รู้แล้วแหละว่าเรา <laughs> ทำงานเสร็จก็ตั้งนานแล้วค่ะ
ถึงมันจะมีข้อความ ที่ในในอินสตาแกรม
ค่ะ
ของเจษอะค่ะที่เขาเหมือนแบบตอบตอบโต้กับแฟนคลับ เราได้เห็นได้ทราบไหม เขาไม่ชอบโพสต์ข้อความ
ได้อะ
กับคู่จิ้นลงในไอจีของเขา
มันก็มีบ้างอะเนาะแบบแบบแฟนคลับที่เขาแบบชอบ เอ็ม เค ชอบคิมกับพี่หมากอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอาจจะเข้าไปแบบว่าไปโพสอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็มันเป็นพื้นที่ส่วนตัวค่ะถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ปิดเป็น private ก็ตามแต่ว่ายังไงมันก็เป็นพื้นที่ส่วนตัวแล้วก็ก็ไม่จริงๆก็ไม่ควรเขียนอย่างนั้นด้วยอืม
พอเป็นอย่างนี้แล้ว
คิมได้เห็นบ้างแล้ว
ก็ได้เห็นบ้างแล้วค่ะ
พอเป็นอย่างนี้เรากลัวว่าแบบนี้เขาแบบไม่สนิทกันหรือเปล่า
เขาเข้าใจอยู่แล้วค่ะเข้าใจตั้งแต่แรกไม่ใช่ครั้งแรกด้วยค่ะไม่ใช่แค่แค่ช่วงนี้มันเลยเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นนานมากแล้วค่ะ
หลังจากนี้เราต้องแบบว่าบอกเขาทุกเรื่องไหมคะว่าตอนเวลามีอะไรอย่างเงี้ย
ก็ หมายความว่ายังไงอะ
หรือว่าเวลาเกิดเรื่องหรือตั้งแต่มีข่าวเงี้ยหลังจากนี้เราต้องมีเรื่องอะไรเราต้องพยายามบอกเขาแล้วให้เขาฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อธิบายเขาฟังเลยไหมชี้แจงเขาก่อนว่าเป็นยังไง
ก็ถ้าเขาถามเราก็บอกค่ะแล้วก็บอกความจริงไม่ไม่ต้องโกหกอะไรกันอยู่แล้วค่ะเพราะเราก็บริสุทธิ์ใจของเรา
คิมต้องมีเตือนแฟนคลับบ้างไหมเรื่องอะไรเงี้ยเรื่องแบบพื้นที่ส่วนตัวของเรานะอะไรอย่างเงี้ยเรื่อง
มีต่อสาย การคอมเมนต์กันอะไร
ไม่อะค่ะมันก็มีแฟนคลับที่ของหนูด้วยอะค่ะเขาก็เข้าไปเตือนเขาก็เตือนกันเอง
คู่จิ้นอย่างเงี้ยค่ะ
มินถามถึงความสัมพันธ์ของพี่เจษกับหมากหน่อยสิเออว่าเป็นยังไง
อ่า
เขาก็โอเคนะหมายถึงว่าก็ก็ยังเหมือนเดิมเพราะเขาก็ไม่ค่อยไม่ค่อยได้เจอกันอยู่แล้วอ่ะเออ
หลังจากที่เขาเคลียร์กับเราไปเขาเออเขาไม่มีการตอบสายหาทางหมาก
เขาได้เคลียร์กับหมากบ้างไหมอะไรเงี้ยค่ะพี่เจษ
ยังไงบ้าง
ไม่รู้ค่ะไม่น่านะคะ
แล้วกับกับกับคิมเนี้ยแบบว่าเขาแบบให้กำลังใจกับหมากไงบ้างไหมคะหลังจากนี้
ไม่ค่ะเพราะเราก็ยังต้องทำงานด้วยกันค่ะก็เป็นละครของพี่เจษด้วยค่ะ
ยังคุยกับหมากปกติ ยังคุยกับหมากปกติเจอปกติไหมคะ
เรื่องการพูดคุยต้องลง อะไรนะคะ
หมากอะคะยัง
ยังเจอยังคุยกันปกติหรือเปล่า
ยังคุยกันปกติหรือเปล่า
ปกติค่ะก็ยังก็ยังต้องทำงานด้วยกันอยู่ที่กองก็ยังเหมือนเดิมค่ะเพราะเราก็ต้องถ่ายละครด้วยกันแล้วก็เราก็เป็นพี่
อืม
แสดง
น้องกันมาตั้งแต่แรกแล้ว
แสดงว่าทั้งสามคนได้เจอกันแล้วทั้งพี่เจคิมแล้วก็หมากด้วยใช่ไหมคะได้เจอกันบ้างไหม
เจอค่ะเมื่อพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ถ่ายละครค่ะ
คิมคะแล้วอย่างบรรยากาศกองถ่ายมันคุไหมมีอะไรแบบอืม
อืม
มีอะไรเปลี่ยนไปไหม
คุยกันในกองไหม
มีอะไรเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนไปไหมคือสายตาของคนมากกว่าคือเขาก็จะแบบโอ้สู้ๆนะคิมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบมองเห็นว่าเราเป็นข่าวเยอะช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ก็ทำให้เราเกรงนะคะยอมรับว่าอาจจะมีเกรงกันบ้างกับกับพี่หมากอะแต่ว่าเราก็ยังต้องทำงานของเราเราก็ยัง
แล้วกับหมากถามเขาจิตใจเขาเป็นยังไงบ้าง
จิตใจเขาเป็นยังไงบ้าง
เขาเครียดบ้างไหม
ไม่เห็นเครียดเลยแหละ ไม่เห็นก็ลาลาอะไรตามปกติร้องเพลงอยู่ในกองอะไรของเขา
แล้วจะมีข้อความ miss you ออกมาอีกบ้างไหมคะหลังจากนี้
ตายแล้วเอ้ย ก็ก็ถ้าหลังจากนี้คงไม่มีแล้วเพราะตอนนี้เราก็ระวังตัวกันแล้วค่ะแล้วก็ไม่กล้าเขียนอะไรหาพี่หมาพูดจริงๆค่ะเพราะเราก็กลัว
อืม